เอามาสิ
แม่หนูผักประกาศให้หนูด้วยดิ
ไม่
ผักประกาศให้ด้วยนะ
ลูกอ่ะเอาถุงมือ
ผักประกาศ
เอาถุงมือ ไม่เธอมันจะเกินไปแล้ว
มันทำแบบนี้
เอาละ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เอาถุงมือให้แม่ หนูแกะไม่ได้สิแกะ ใช้มือเลยใช้มือเลย
นู่นมือโปรเขากินนู่นเขาต้องใช้ช้อนตัก
หนูขอแล้วปะ
หนูขออะไร หนูขอก้านทำไมอ่ะ
นั่น
จริงๆต้องกิน
น้องมิวชอบแพะ
น้องมิวตรงปีก
โอ้ย
นี่น้องมิวตรงปีกมานี่ ตรงเนี้ยตรงนี้มานี่
โอ้ ถ้าแมวมันเดินมานี่แมวมันค้อนขวับเลยนะ
นี่ เออมาตรงปีกมันมากตรงเนี้ยเขาบอก
วางไว้ก่อนแป๊บนึง
ขอขโมย
น้อยๆลูกน้อยๆจิ้มน้อยๆ
โอ้โหมันเลยสังกระจายฉันนี่ อร่อยไหมครับพีท
อร่อยไหม
เดี๋ยวเข้ากล้องด้วยนะ
และบ่ได้
เดี๋ยว
ไม่เต็มปากมันเลย มันใหญ่เกิน
คนพิษณุโลกพูดอีสาน
หากินเลย มันใหญ่อ่ะ
มันใหญ่
ตัดเด็กตัดเด็ก
เนี่ยปาก
ตัด
ต้องกินคำใหญ่ๆลุงจะอร่อย
พอกินหน่อย
โอ้โหเพื่อสุขภาพจริงๆคุณนายนั่นน่ะมีถุงด้วยเฮ้ยเอาสิเอาสิ นี่เขากินอย่างนี้ก็ใส่ถุงนะแต่พอไปล้างถ้วยล้างจานเขาไม่ใช้ค่ะ มือล้วนๆ
บะหมี่
รู้แล้วทำไมแมวมันถึงมากวนกระต่ายมันหมั่นไส้เจ้าของกระต่ายไง แย่งก้างดูดก้างมันจนหมดน่ะ
ชอบอะอร่อย
ไปหาซื้อแถวบ้าน
คืออะไร เธอพูดเรื่องอะไร
อยู่ดีก็พูดขึ้นมา
มาเด้อพี่น้องปองปายมากินน้ำกันคุณพักเต็ม พักมาเป็นสวนมือนี่ บางคนก็ตะแคงแอบนะเว้ยแต่มันก็เห็นแอบงั้นก็ไม่พ้นหรอก ดูนั่นวันพีชนั่นน่ะ เห็นไหม
ร่วง กินเยอะๆ
โอ้เอามาสองถุงข้าวโพดวันนั้นติดใจวันนั้นติดใจอร่อยอร่อย
สองเหรอ
จ้ะ
สองถุงจ้ะ
โอ้ยนากินหมดแล้วอะไรมาเหลือ
เอาข้าวเหนียวหรือหวาน เอาหวานเอาหวานหวานหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
เอา หวานนี่เอาหวานหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งจ้า
อย่างละหนึ่งจ้ะ
อัน
แข่งมือเลย
ของ
อะไรนะแกง
เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้ 30 นี่ 40 50 บาท
เอาอย่างละหนึ่งฝักมันเยอะ
ก็เปิดเยอะ
ค่ะ
มัน
น่ารัก
เอาอันไหนเอา
ไม่ ฝักอุ่นมันมีสองปลาทำไม
หวานเอา 50เป็น70 ค่ะ
น่ารักดี
อ๋อ
เอาหวาน
บอกให้ไหม
ไม่ต้อง
อีกอันนึงเป็น100พอดี
ข้าวเหนียว
ค่ะ
บอกให้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาชมแม่ค้าน่ารักเนี่ยโอ้ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะแน่ อันแน่
โอ้ยน้องนั่งอยู่เต็มไม่เคยชม
ปากมันหวานเนี่ยปากหมาหวานเนี่ย น้องนั่งอยู่ตั้งหลายคนไม่ชมว่าไง
น้องมีแต่
แล้วร้อนอยู่เลยชายเนี่ย จุ๊
น้องมีแต่แบบหมา
น้องน้องน่ารักกันทุกคน
ทอดไปมาทางนั้นด้วย
เอ้ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อะไรคะบอกให้
โอ้ยกินเข้าไป
ปกติเป็นคนเรียบร้อยเนาะ
อ่ะโอ้
อร่อยเนี่ย
กินโอ้โห นี่หวานขนมจีนหรือเปล่าเนี่ย
กินหน่อย
นะ
ขอเพิ่มขนมจีนหน่อย
คนหลังกับคนหน้าขอบคุณ
ขโมยของพี่ไปกินไปหมดเลย
บอกพื้น แม่ค้ากระโพดน่ารัก
อ๋อเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมา
อืม ลงมืออยู่เว้ย กินให้หมด ไม่อยากไม่อยาก ใส่ละ
เหรอ
อ่ะก่อนลองชิมดูก่อน ลองกิน
มา
เอาอะไรพูด
เอาน้ำ น้ำ
กินอะไรกินน้ำอะไร
เอาถ่ายไปลูกลูก เอาสิ
รถไฟขึ้นเนี่ยขับสายพัดลมอยู่
ไปไหน พี่มอนไม่อยู่น้ำเปล่าเลยพี่นี่แม่ผมเอาน้ำเย็นๆในตู้เย็น
ของไม่ร่วง ของวางหมดเลยนะ
อันนี้ของเธอ
ของเงินเดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อน
แป๊บนึงลูกอย่าเพิ่งพีทแป๊บนึง
เอาพัดลมตัวนี้ไม่หมุนแล้วไอ้ชาย
พีทกลับมานี่ก่อน
พัดลมตัวนี้ไม่หมุนแล้วเหรอไอ้ชาย
ไม่ของเลย
ไม่ถึงนี่หว่า
เดี๋ยวไม่หมุนได้มั้ย
กินอยู่ที่เขา ใส่ยัง เอาใส่ยัง
ยังยังเอา อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก่อน
โอ้
เดี๋ยวหยิบถึง
น้ำจิ้มปลา
น้ำขวดที่เหลืออยู่ในตู้เย็นออกไป
เอาไม่เห็นเอามาเผื่อมั้งเลย
นี่ฮะ
เออทำไม่เย็น
มันมีน้ำแข็งน้ำนี่ก็มีนะ
เออ
เอากี่ขวด
ก็เห็นมีแก้วกับลูกก็เลยนึกว่าไม่เอา
พี
พีทมานี่
ท มานะ
ไม่ต้องไปยุ่งเลยไม่ต้องไปตั้งกล้องเลย
นั่งลง
เดี๋ยว เฮ้ยพี่พาไปดูหาได้กลัวเขาวิ่งไปนะ
เปล่าด้วยน้ำเลย
หลวงพ่อเราไปหัวเราะยาวคนทำทุกมากมันกับข้าวนะ
ยังไม่เลี้ยงอยู่แล้ว
ต้องเปลี่ยนมือถือมา4-5 เครื่องแล้วนะ
เอาดิเอาพี่ก้อน
คุณน้อยวันเดียว
ไปไหน
ก้อน
ออกข้างนอกไปไหน
โอ้ยก้อนก็เล็กเกิน
ไม่มีใครอยู่ไม่ไป
กลัวหมดยังไงพอ
ไม่มีใครอยู่นะลูก
นั่งเร็ว
มันฝัง
หน้า
น้อยจะไปไหน
เขาออกไปข้างนอก
ไม่นั่งก็ยืนไว้นะอย่าเห็นนั่งนะนั่งปุ๊บน้ำยูกัดตูดเลยนะ
ลุงนัทอยู่ในห้องเหรอลูก
มากัดตูดเดี๋ยวนี้
ไปนอนกับลุงนัทไปลูกไป
ลุงนัทอยู่ในห้องอ่ะไปหาลุงนัทที่
น้อยเล่นเกมอยู่ปะวะไปดูดิ
ไปบอก ลุงนัทตื่น น่าจะออกแต่เช้าไปนะ
แล้วมือเธอมันเธอมาจับเสื้อฉัน แล้วฉันจะใส่นอนคืนนี้อีกซะหน่อย
เฮ้ย
เปิดจบจากหนึ่ง
ป้ายังไม่ได้กินปลาเลย
No no no
ยังไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไม่เอาไม่ได้
ยังไม่หมดเอาว่า
ไม่โทรศัพท์ยกไปเลยจิ ไม่เอา ที่ยังไม่ได้เล่น ว่า ตกลงเริ่มงานเมื่อไหร่ครับไปทำงาน
ยังไม่ได้
ไปต้องวันจันทร์ก่อนแล้วไม่ไปด้วยกัน
ยังไม่ได้
ถามแล้ว
วันที่1แล้วมั้ง
ใช่
อยากเลี้ยงหลานเหรอ
อยากให้ไปเร็วๆจะได้เอามาเลี้ยงสักที
ค่อยสังเกตการ
อะไร ต้องช่วยสั่งด้วย
นี่วันนี้
วันนี้แหละ
นี่วันนี้น้องกิ๊ฟต้องกระโดดโซฟาเว้ย
ลุกขึ้น
ป้าเดินไปนะเมีย
ลุกขึ้นยืนเนี่ย
ถ้าหนูกระโดดโซฟายายจะให้หนูกระโดด
เดินไปบดีเดินไปริมนู้นห้ามชน
หนูเหนื่อยอย่า
ห้ามชนโทรศัพท์นะ
ถ้าเหนื่อย
เดินไปทางนู้นเดินไปดี
แล้วมันจะเฉว
เดินตรงไป ตรง
ป้าบอกว่า
ตรงเดินอ้อมมา
กับพี่แอนโดน
เดินอ้อมมาทางนี้
ประตู
เดินอ้อมมาเอากระเป๋าแม่เนี่ย
ถ้ามึงหยุดโดนเขากระโดดกันแอน
ห้ามโดนโทรศัพท์
จนเหนื่อยจะร้องไห้อ่ะ ไม่ไหวแล้วเรื่องแบบนั้น
เดินดีๆนู่นไปนั่งทางนู้นไปนั่งริมนู้นเอาไปไว้ในบ้านเลยเอาไปดูในบ้านเลย
ไปไหน
เขาไปกรุณาเออนะ
ลุงนัททำอะไรลูก
เขาฟังนะ
แซนด์วิช
มันคือสอนผู้ชาย เขาเหมือนไม่เข้าใจนะแต่ฟังแต่ไม่กระโดดอีกเลย ตั้งแต่ไอ้มิวเอาเข้ามุม
ข้าวกินข้าวได้
โดนเอาเข้ามุม
เราจะไปกระโดดห้องกระโดดห้องน้าต้อยแล้ว
ข้าวได้น้อยมากเลยเหรอ
เราจะไปกระโดดห้องน้าต้อย
ก็วันนี้เขายกข้าวยังกระโดดน้อยเลย
มานี่มานี่
ห้ามกระโดดโซฟาแล้วเรากระโดดนะป้าให้กระโดดทั้งวันเลย
แอบเร็วก็
ไม่แอบไม่เล่น
ไม่เล่นไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่เล่น นั่งเลยลูก
นั่งเล่นดูปลาดีๆแล้วโทรศัพท์อยู่ที่ไหนลูก
ขึ้นแล้วนั่งเฉย ขึ้นแล้ว
โทรศัพท์หนูแบตหมดเหรอ
แบตหมดเร็ว
นั่งดูปลาดีๆโทรศัพท์มันไม่ดีแล้ว
ยกไว้ตรงกลางเลยดิเออยกไปไว้กลาง
ใส่นิดเดียวจะชิมครั้งเดียว
นั่นน่ะ
เค็ม
เค็มเหรอ
ไม่เค็ม
เห็นไหม กินหมดเลย
อืมเค็ม
เค็มเป็นคนกินเค็มอยู่แล้วไง
พ่อกินหวาน
กินหวาน เดี๋ยวมันไม่รู้ เอา
ยังสรุปพี่อะไรบอกจืด
ต้องเอา
ใช่ก็จะกินเค็มกัน
หัวหน้ามันคนอื่นแหละ
เออหวาน
หวานไหม
นัวเค็ม
สปาเกตตี้ผัด
เค็มใช่ไหม
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา เบลอเลยเนาะแล้วไข่แดงอีก3 ใบ
เออหนูเห็นมันเอาลง
ไข่ดาวกรอบ
หนูเห็นมันลงเลย
ใครจะเข้าห้องน้ำไม่ต้องไปไหนไกลนะนี่ไกล ตั้งที่อยู่
เออถ่ายพอดีเลยเฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
บอกไว้ในห้อง
เนี่ย แล้วเกิดว่าจะสอนเขาน่ะ
เห็นในคลิปอ่ะ
เอาเข้าไปในห้องน้ำเปิดพัดลมพาเขานั่งไอ้แม่ก็นั่งอันใหญ่ใช่ไหม มาปุ๊บเห็นแล้วก็
สรุปชินจนโตแม่ต้องเข้าไปนั่งด้วย
ไม่เดี๋ยวไม่กี่ครั้งไม่กี่ครั้งเขาก็กิน
ในคลิปก็ทำแบบนี้ก็ใส่ข้าวกินนะใช่ป่ะ
มันมีร้านกะเพราอ่ะ
ไม่มีร้านกะเพราไง
เออเอาอย่างนี้ใส่ข้าวกินโอ้โห
มี
เฮ้ยแล้วขายดีด้วยนะ
เออ
คือมันเอาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยกอมยกนี่มันก็ใส่
คือ
แค่เอานั่นวาง
มี ต้องกินใส่อะไรให้ต้องกิน
เออ
ถ้าไม่กินก็คือไม่มีอ่ะ
เป็นไงยังไงเขาก็
อ๋อ
แต่ชายกินข้าวอยู่นะไปเงียบๆก่อน
ขาหน่อยสิ
กินขอบโซฟาใช่ไหม
เอาขานิดนึง
ครับ ใส่ก็ครับดิ นะ
ตากินข้าวหยุด ไอพอสกระซิบน้องนะว่าให้เรียกดีเรียกดีหน่อยนะมิวได้ยิน
ไอ้นั่นก็กลัวไอ้นี่ก็เตรียม
มาเร็ว
หน้ามิว
หน้า เหยียบขอบโซฟาหรือเปล่าน่ะแล้วโซฟาไม่ได้ปูขอบเลยนะ
นั่งลง
งงเลยน้ำด้วย
ก็เหยียบหมอนนะดีไม่อยากไม่นอน
เออ อืม
หมอนบนหัวชอบเดินเหยียบมันตีนดำปี
โซฟาไม่ได้ปูด้วย
อย่ายืนบนโซฟานะ
โอ้ย
นะ
นอนไม่ไป
หน้ามิวมันเรียกหน้ามิว หน้ามิว
หน้ามิว
ลูกฉันเป็นคนไทยนะ
พูดเหมือนมอญเลยว่ะ
ใช่
ลูกฉันเป็นคนไทย
วันนั้นถามพี่แอบใครอะแอบหน้ามิว
พ่อเป็นคนมอญป่ะ
ไม่
คนไทยล้วนๆไม่ลาว
คนไทย
ไม่บอกว่า
ไทย
หน้ามิวพูดไม่ชัดแต่ไอ้แก่ชัดเลย
แต่เมื่อ
เมื่อคืนตกใจเลยอะ
คืนมันพูดกับหนูอ่ะหนูบอกเราบอกพี่บอกว่าอะไรวะ
เหมือน เนี่ย ใครนั้น
ใครสวยกว่ากันน่ะเหรอ
ใครอ้วนอ้วนกว่ากัน เหมือนแบบเนี่ยตากับพี่นัทใครหล่อหรืออ้วนอะไรสักอย่างแล้วมันก็หันมาไอ้แก่
เฮ้ยจะตายผม
มันว่าใครมันว่าหนู
นี่
ไว้แก่
มันว่าไอ้แก่
แน ตาถามเอ้าเหมียวเคยว่าพ่อเลยใช่ปะ
พ่อบอกว่าไม่เคยได้ยินคำพูดเลย
ได้เหนียวแล้ว
มันว่าหนู ไอ้แก่ เมื่อคืนอ่ะ
พ่อหนูว่าไงเหมียว
พ่อบอก
เคยเรียกพ่อ
เคยเรียกพ่อแบบนี้ใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยหนูไม่เคยเรียก
ผมคุยกันบอกว่า พ่อพูดว่าพ่อแก่
เออใช่
ไอ้เรื่องดีๆจำดีเนาะ
เออ
ไอ้เรื่องดีๆจำจังเลย
ผ่านมาตูดเลยไอ้แก่ แล้วมีอีกครั้งหนึ่ง
ป้าขำจริง
ตันไปเลยฮะ
ตา กับลุงนัทใครอ้วนกว่ากันแม่อ้วน มันไม่ตอบตากับลุงนัทมันตอบแม่อ้วน
แล้วตอนเหมียวออกมาแล้วที่เขาจะลุกตามออกมานะหนูนอนกับลูกเดี๋ยวยายเข้ามานะเฮ้ยเขาก็ฟังนะเขาก็นอนบอกนอนรอนะลูกแล้วพักใครไปเอาออกมาไม่รู้ แต่วันนี้ไม่ค่อยดื้อ นะยายเนาะ
ถ้าต้อยไม่เปิดประตูเข้าไปหนูก็น่าจะไม่ตื่น
นอนบนเตียงกับแม่หรือนอนข้างล่าง
ไม่ก็ทำไข่ตุ๋นต้มต้มต้มมาเรียกไข่ตุ๋นแบบเนี้ยก็นึกว่าเปลี่ยนทำ
ปกติ7 โมงจะตื่น ถ้าไม่ตื่นว่า
เขาก็ทนนะ ลูกก็ไปธุระก็เลยบอกเจ๊กินก่อนไหมก่อนน้องจะกลับมาเปลี่ยนกินข้าวแล้วกลับมาจะได้
ตอนแรกจะรอ
เปลี่ยนทั้งหมดได้เออเขาจะรอแล้วก็ทำ พอดีเลยต้มให้กำลังดียกเข้ามาแล้วก็ อุ้ยหอมไข่ตุ๋น ด้วยนะ
แม่เขาคงเบื่อแบบอาหารเรื่องอื่น
มันได้กลิ่นหอมกับกระเทียมเจียวนะ ก็เอาผัดกับน้ำแบบนี้ค่ะแล้วก็กระเทียมกับหอม แล้วก็โรยพอไข่ขาวมันสุกไข่ขาวตียากมากจนต้องอุ้ยวันนั้นใครล้างกระปุกกาแฟอ่ะป้าใส่เช็คเลยใส่เครื่องแล้วเช็คเฮ้ยได้เรื่องว่ะ
เรามาจาก
อร่อยเลย
นะ
เนื้อเนียนเลย
เอาอะไรเอาธง
ดูรถด้วยนะ
ลองรถลูก
เอาตกของตาแดงจนได้เงี้ย
แสดงแกล้งหลานแสดงแกล้งโยนลงทุนเขาโกรธ ที่เวลาเนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่าเวลาเขาโยนของให้คนอื่นน่ะน่าโยนไหม
เออจะทิ้งหน้านะมิว
เมื่อวานเอาขวดน้ำมาให้แต่ให้
เอาขวดหน่อย
ไหน
มีคนทุกคนอ่ะ
หอย
เปล่า
ขนขาขนจมูกใครใน
มิวสั่งขี้มูกลงไปป่ะน่ะ
ใครว่าขนผู้ชาย
มิวหมั่นไส้เปล่าสั่งขี้มูกลงไปหรือเปล่า
อาจจะใช่แต่ว่าหนูทำแค่น้ำจิ้ม
ที่ว่าตาไม่ค่อยดีมองเห็นเลย มือมันหืนจิ้มอยู่
อ๋อแต่มิวเจ็บตูดอยู่นี่
มันจะลาด
มิว
ใช่หนูจับตูดเกาตูด
ไม่ใช่ขนผู้หญิงไม่แข็ง
ขนจมูกก็พอแรงแล้วขนตูดอีก
หนู
โอ้โหกล้องถ่ายด้วย
ดีใจ
โอ้โหตาย
ดีใจกำลังทักแกงว่าลุงหมู
เสียราคาเลยโอ้โหมีขน
ชอบกิน
แล้วทำไมไม่รอให้แกะขึ้นมา
ไม่พูดเดี๋ยวสักวัน จันทร์ให้นาใจมาหวานคอให้แม่หน่อย หรือวันอาทิตย์ก็ได้
อะไรที่เราแม่หยุดวันอาทิตย์มาตรงวันอะไร
ก็วันที่มาส่งอาทิตย์ไง
31
31ไม่ว่าง ของบ้านมอส ทำไมทำบุญ อ๋อเออแต่เขาบอกรู้ว่าเขาจะไม่มารับอาทิตย์นี้ไม่มารับ
อ๋อใช่เขาบอกอาทิตย์
เขาบอกว่า
ถ้าจะมารับวันศุกร์อะมารับได้วันเสาร์แล้วว่า
ให้มากวาดตอนเช้าได้เพราะไปทำเพล
เพราะว่าเดี๋ยววันที่2จะต้องไปหาหมอไง
ให้มากวาดได้
เขาต้องไปทำขนมทำอะไรหรือเปล่า
บอกเขาก็ได้ บอกแม่เขา
ไม่มารับนะมาดูพ่อ
ก็สงสาร
โอ้ ตัวอะไร
อ๋อปวด
ถั่ว
ขอไม่
ถั่วทำไมล่ะ
ไปว่า กินไม่อิ่มหรอมั้งกินได้น้อยนี่
กินเยอะๆข้าว กินเยอะ
แล้วอ่ะได้ให้อีกแล้วอ่ะ
ได้ อร่อย
โอ้โหโดนเขาเจาะมา5 ไม้
น้องมิวรอ
ดูดิ
น้องมิวรอถาม
นี่ถามเฮ้ย
ไอตัวเหลืองมันเป็นอะไรอ่ะ
ก็บอกให้ยกวันตั้งนานแล้ว
มันยืนนิ่งอยู่
เปิดโจร หัวเนี่ยอร่อยเลย
อะไรครับ
ตรงหัวเนี่ยหัวกะลาอร่อยมากเลย
ได้หมดนะ
ไปไหนอีก
หยุดหยุด
ไปไหน
อย่าเดินมาทางนี้
จะเดินหาแม่อ่ะ
จะเดินมาหาแม่ทำไมอ่ะ
มาเลยยกมือบ๊ายบายกันเลยมา
แล้วก็นั่งตรงนี้ห้ามลุกไปไหน
แล้วพอกันคลิปหน้าด้วยเพื่อนจ้ามือเนี่ยจ้ะ
ไป
อยากให้ร้านยายเห็นกันบ๊ายบายเอ้บ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง
ถ้าลุกไปไหนโดน
ได้